เขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องว่าง สี่สิบเอ็ด สี่สิบหก นับจำนวนหลักนะคะ หนึ่ง สอง เป็นจำนวนสองหลัก หนึ่ง สอง เป็นจำนวนสองหลัก เป็นจำนวนสองหลักเท่ากันนะคะ เราดูหลักสิบก่อนค่ะ หน่วย สิบ หลักสิบเป็นเลขสี่ หน่วย สิบ หลักสิบเป็นเลขสี่ เป็นเลขสี่กับเลขสี่เหมือนกันเท่ากันนะคะ ดังนั้นถ้า หลักที่อยู่ทางซ้ายมือหรือหลักที่ไม่มากที่สุดเท่ากันเราก็จะดูหลักที่อยู่ติดไปนะคะ ก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหนึ่ง หลักหน่วยเป็นหก หนึ่งเป็นยังไงกว่าหกคะ หนึ่ง น้อยกว่าหกนะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สี่สิบหก สี่สิบเอ็ด น้อยกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่า ตูดแหลมๆเล็กๆที่น้อยนะคะ ก็จะมาทางจำนวนที่น้อย ปากใหญ่ๆกว้างๆ ก็จะไปทางจำนวนที่มาก อ่านได้ว่า สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สี่สิบหก